เราขอฮิวกันได้ไหม เดี๋ยวฉันฮิวเองคุณไม่ต้องฮิวหรอกคุณฮิวช้าจะตายฉันฮิวไวฉันจบมาจากด็อกเตอร์ฉันจบด็อกเตอร์ออนไลน์ศาสตร์20 ปีมา มาเดี๋ยวฉันฮิวให้เห็นไหมฉันฮิวไวกว่าคุณอีก
สัตว์
I stronger than you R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 
สีฟ้าแล้วกันชอบสีฟ้าผู้สงสาร
สีฟ้าเลยสีฟ้าน้ำทะเล
สงสาร
สีฟ้าสงบใจสีคนผู้สงสาร
สีฟ้า
ที่เป็นเพราะอากูมันชื่อเพลงว่าอะไรนะ
Search อากูไปเดี๋ยวก็เจอ
เจอ Google เนี่ย
เสียงเข้า
เกิดไหน
เกิด
หน้าโรงพยาบาล
เกิด เกิดที่มันมีหญ้า
เนี่ยเกิดตรงนี้เลย
มีหญ้ามีหญ้า
หน้าโรงพยาบาลหน้าโรงพยาบาล
เชียร์ ที่เกิดอยู่บนเรือ
กวางกวางจะฆ่ากูแล้ว
กวางกับฝันร้าย
กวางกวางเดินกูเดินโทรแล้วช็อกกูโดนโทรกูโดนโทรขอใจแลกเบอร์โทร
What the fuck
กูยังไม่ตายกูยังไม่ตายกูยังไม่ตาย
มาที่พี่เขาควรตายแล้วนะเป็นห่วงจากหมอ
กูยังไม่ตายกูยังไม่ตาย
พี่โดนดึงพี่ตายเหอะ
กูยังไม่ตายกูยังไม่ตายวะ
พี่เฮียไม่ตาย What the fuck
กูบอกแล้วกูไม่ตายง่ายๆหรอก
เชียเก่งว่ะ
วัดหลวงพ่อประเค็มเว้ย
โหลดพ่อฝักเก็บร้านไหนวะไม่ใช่ร้าน เรียกว่าอะไรวะ
แล้วมันไหนกูหยาบเลยอะ
วัดไหนวะ What do you mean
วัดหนองคาย
What the fuck ปั่นเพลินมาก hunter ก็อยู่ใกล้ๆเนี่ยไม่สนใจแม้แต่นิด อุ้ย ไม่นะ
เออเอ้า
ไม่หนาคอยดัก
ไม่หนาแม่มดโอ้ my god โอ้ไม่นะใครโดนดึงนั้นมันนักสำรวจและโดนดึง
มึงดูเรื่องกูดิ
ตายเหอะมาฮิวหมามาฮิวหมามาฮิวหมาอยู่นิ่งนะ ตรงนี้ปลอดภัยจะตายหนาฮิวเลยหนา <laughs> หลอเล่นตรงนี้ปลอดภัยไหมหนา
ยังไม่เลิกยังไม่วางเอาวาง โอ้ยทางลัดไปตรงนั้นเหรอ
มาฮิวหนา
เออยู่ข้างเต็นท์
มาฮิวหนามาฮิวหนาฉันขี้เกียจเดินไล่คุณแล้วโปรดอยู่นิ่งๆอย่าให้ฉันเคลื่อนไหวโปรดอยู่นิ่งๆไอ้
ไม่เคยใช้คนเข้าสุสานไหมเนี่ย
นี่กำลังไปช่วยนะวิลเลียม
ไม่มี วิลเลียมอัปตัน
เออแน่ใจนะว่ากำลังไปช่วยเราไปช่วยแม่มดสาวกันเถอะแม่มดสาวเราต้องไปช่วยแม่มดจากบัลลังก์ให้ได้ แม่มดตอนนี้อยู่
ช่วยฉันด้วยฉันช่วยฉันด้วย
แม่มดกำลังโดน ล่าแม่มด
ฮะ
น่ากลัวจัง
เหี้ยน่ากลัวจริงตอนนี้เราอยู่ยุคกลางของประเทศสักประเทศหนึ่งในทวีปยุโรปมาแล้วหนามาแล้วหมานั่นมันสีฟ้าประเทศสีฟ้าโทนเดียวกับฉันเลยเราขอฮิวกันได้ไหมเดี๋ยวฉันฮิวเองคุณไม่ต้องฮิวหรอกคุณฮิวช้าจะตายฉันฮิวไวฉันจบมาจากด็อกเตอร์ฉันจบด็อกเตอร์ออนไลน์ศาสตร์20 ปีมา มาเดี๋ยวฉันฮิวให้เห็นไหมฉันฮิวไวกว่าคุณอีก
สัตว์
I stronger than you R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 
ทำที่อะไรก็ทำได้
แล้วคนเฝ้าสุสานล่ะ แห้งเลยนะคนเฝ้าสุสานอะโอ้ไม่นะมีคนไปช่วยอยู่กองน้านั่นกำลังไปช่วย
นั่นดิ
กองหน้าช่วยได้หรือไม่กองหน้าช่วยได้นะแกกองหน้าเก่งเก่งเก่งแต่นักสำรวจแรกกำลังโดนนั่งโอ้
โอ้ไม่นะ
my god
คนเฝ้าสำรวจแร่
คนอีสาน
คนเฝ้าแร่ไม่นะ
ไม่นะคนเฝ้าไม่นะคนเฝ้าแร่นักกายกรรมกำลังโดนจ้องมองรู้สึกปลอดภัยไหม
รู้สึกปลอดภัยมากเลย
กำลังโดน stalker ผ่านออนไลน์ด้วยนั่นมันแพทริเซียแพทริเซียสีฟ้าน้ำทะเลอุ้ยเต้นเลยอากูใส่ยาร้องไงนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ไปทำทำไมวะไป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 เดี๋ยวก็สิแดกเฮียไปช่วยเพื่อนแล้วหนาไปช่วยเพื่อนเร็วนั้นมันผู้อย่างรู้ผู้อย่างรู้ตาปิ๊บปิ๊บ
อุ้ยยี่กับดักเต็มเลย
ผู้อย่างรู้ตาฮกปิ๊บวันนี้ฉันช่วยเพื่อนแล้ว อุ้ยเฮีย อุ้ยฝันร้าย
ปั่นอยู่ปั่นอยู่กูปั่นอยู่
เอ้าตีก็เสือกตีไม่โดนอีกเอ้าดึงก็เสือกดึงไม่โดนอีก
แถวนี้ hunter นะระวังระวังเดี๋ยวอากูใส่ยาทีเดียว โดนตี อุ้ยเฮียกับดักฉันโดนต้นฉันโดนตุนฉันโดนตุนหนึ่งโอ้ my god ฉันโดนกับดักของผู้ร่า หรือไปมันดักไม่ได้นี่หว่าคุณไมค์มอร์ตันคุณมีอะไรจะช่วยหมอเอมิลี่ไดเออร์คนนี้ไหมหรือฉันชื่อจริงชื่อว่าลีเดียโจนคุณมีอะไรจะช่วยหรือไม่เอลเชียฉันโดนต้มนี่หว่าฉันนึกว่าคุณจะช่วยฉันซะอีกที่แท้คุณก็ช่วยไอกองหน้าคนนั้นแทนที่คุณจะช่วยฉันฉันร้องไห้แล้วแน่ๆเฮียอะไรวะเนี่ย
ไม่หนา ทำอะไรเนี่ย
มาช่วยด้วยหนานั่นมันคุณใส่บ็อกเซอร์ตัวเดียวเนี่ยนะคุณแม่งช่างโป๊เปลือยอนาจารที่สุด
แม่งปัดไฟอยู่
เฮียปั่นไฟตรงนั้นตายไม่ไปสิเลยละ
ช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วย
ไปช่วยแม่มดเร็วแม่มดโดนแขวนอีกแล้ว
ขัดใจ
เอาเฮียซื้อของเฉย แล้วคุณพังทำไมช่วยเร็วช่วยเร็ว
พอดีว่าเป็นโรคชักกระตุกนะ
ปิดก่อนเดี๋ยวหันมาอุ้ยหันแล้วก็หันก็มาจริง โอ้โหอุ้ยไม่ได้ดูจอขอโทษปั่นไหม เดี๋ยวรอไปที่อื่นให้รีบปั่นเถอะเดี๋ยวตาย เธอเลยช่วยด้วยนักสำรวจแร่ช่วยด้วยสำรวจแร่
ใครไม่ช่วยไม่อย่างรู้ไหมเนี่ย
ฉันไว้ โอ้โอ้โอ้ อุ้ยโดนได้ไงวะเนี่ย อุ้ยคุณนอตันครับคุณช่วยหน่อยครับที่ตีโดนเก้าอี้ อากูใส่ยางจุดนี้เลยเหรอ ปิ้วไปละ
จุดนี้เลยเหรอไอ้เหี้ยเพื่อนจุดนี้น่ากลัวมาก
ไม่น่ากลัวการที่เราเต้นอากูใส่ยางแล้วแหละ
แพทตายแน่แพทตายแน่
โอ้ยเชี่ย
อ้าว
โอ้ยเฮียอีก 20 วิเลยเหรอ
เอ้ยลืมจริงว่ากูไม่ได้
แกไม่รอดแน่โอ้ไม่นะฉันกำลังตายโอ้ไม่นะนั่นมันความหวังสุดท้ายที่โรยลินแต่มันตียิงไม่โดนลาก่อนนะสมมติเลย
นอตันนอตันนอตัน
ฮะ
ไม่ <coughs> ทันแล้ว กูว่าอยู่ๆตายว่ะกูว่าเสือตัวนี้ก็ตายด้วย
ไหน เอาเชี่ยตายแล้ว เชี่ย เสืออยากเป็นคนได้ช่วยคุณแล้ว อุ้ยไม่นะ <laughs> ไม่นะเสืออยากเป็นคน เอ้า
การเกิดขึ้นไปมากคุณปิติใครคือปิติวะ
ใครคือปิติวะ
ปิติพลเนี่ยเย้ย
ปิติ
มึงแต่เมื่อกี้โคตรเมื่อกี้วุ่นวายมากเลยเฮียทั้งกับดักทั้งโดนดึง
เอาไม่นะ
เอาเฮียมีคนมาช่วย
เอากี้ทำเนียบขาวทำเนียบขาวถืออะไรไม้กวาดเหรอ
เฮียมัน
ถืออะไรวะทำเนียบขาวถืออะไรวะขอดูกัน
รักบี้ไง
ลักบี้เหรอนี่กับไม้กวาด
พุ่งวะ
มันจะกินของไอ้นั่นอ่ะ
จะกินอะไรอ่ะ
โคนันไอ
ใช่ใช่
อ๋อ
ไอ
ทางลับเปิดแล้วแค่ทางเดียวด้วยนะประเด็น แล้วโดนตี ไม่โดนแต่โดนกับดักตายเหอะ ผีหลอกวิญญาณหลอน
มันน่าจะโดนกับดักตัวเองได้เนาะ
<laughs> hunter มีไว้ทำไมเนี่ย
แพ้แล้วไอ้เหี้ยตาที่แพ้แล้วไปเลิก
มันแพ้ตั้งแต่ตายเอลิเบตตายแล้ว
รอดรอดหนึ่งรอดหมดมึง
<laughs> รอดหนึ่งรอดหมด
รอดหนึ่งรอดหมดเลย